A1 Ultra Plus ชื่อบอกชัดๆว่าเหนือชั้นทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็น A1 นี่ก็ถือว่าเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ตามมาด้วย Ultra คือว่าเหนือกว่าปกตินะครับ แล้วยัง Plus อีกมีทุกอย่างดีหมดเลย ความหนาสูงสุด Hydrophobic ดีสุด Self Healing ดีสุด รับแรงปะทะสะเก็ดหินดินทรายได้มากที่สุด เพราะเป็นเนื้อฟิล์มที่มีคุณภาพสูง มีความยืดหยุ่นดีครับและมีความหนาสูงสุดที่เหมาะสมกับการนำไปติดตั้ง ให้ประสิทธิภาพในการที่จะดูแลปกป้องรถของคุณนั้นเต็มรูปแบบถึง 7 ปีเต็ม ในราคาที่บอกได้เลยครับแค่ 5 หลักเท่านั้นเอง ฟิล์มอย่างนี้นะถ้าเป็นแบรนด์บางแบรนด์ต้องมี 6 หลักขึ้นนะมีหลักแสนขึ้นแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ไม่ถึงครับ ท่านไปหาซื้อตามร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Ameritech Shop ได้เลยนะครับ A1 Ultra Plus ครับ